เวิลด์แพลนท์ ไคโตซาน ชุดคู่หูมหัศจรรย์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว ทุเรียน ลำไย ปาล์ม ยางพารา พืชใบหนา พืชยืนต้น ไม้ผล พืชเศรษฐกิจ อีกทั้งยังใช้ได้กับพืชใบบาง พืชกินใบ พืชล้มลุก พืชผักสวนครัว เวิลด์แพลนท์หนึ่งซอง ไคโตซานหนึ่งขวด ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ใช้กับพืชเศรษฐกิจ พืชใบหนา เวิลด์แพลนท์หนึ่งซอง ไคโตซานหนึ่งขวด ต่อน้ำ สองพัน ลิตร ใช้กับพืชใบบาง พืชผักสวนครัว แค่ฉีดพ่นให้โดนใบหรือลำต้น เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เพราะเวิลด์แพลนท์ไคโตซานเป็นออร์แกนิกแท้ๆ จากธรรมชาติ อยากลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ใช้ชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ไคโตซาน ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ชีวิตปลอดภัยด้วยชุดคู่หูเวิลด์แพลนท์ไคโตซาน สอบถามเพิ่มเติม โทรเลย